เรานึกว่าการบรรลุธรรมมันมีอย่างที่เราชอบแค่นั้นเองอ่ะ อย่างวิธีการของเราเนี่ยหลายคนเนี่ย บอกว่าไปเดินไปนั่งสมาธิถึงจะบรรลุธรรมได้ ทั้งทั้งที่ ในพระธรรมคำสอนบอกเหตุแห่งการบรรลุไว้ห้าประการเนี่ยเราก็ไม่น้อมใจเชื่อเห็นไหม ว่าฟังธรรมบรรลุได้แสดงธรรมบรรลุได้สาธยายธรรมบรรลุได้ แล้วก็ใคร่ครวญตรึกธรรมะ พิจารณาอรรถะและธรรมะบรรลุได้แล้วก็ลงมือ ในการนำข้อมูลเหล่านั้นมาใคร่ครวญมาประพฤติปฏิบัติบรรลุได้เป็นต้น หรือว่าเรียนโดยความเคารพ ฟังโดยความเคารพ ทรงจำโดยความเคารพ พิจารณาอรรถะและธรรมะให้รู้แจ้งเห็นจริงโดยความเคารพแล้วก็นำมา ประพฤติปฏิบัติในที่นั้นคือทำศรัทธาให้โลดแล่นขึ้นทำสติสมาธิปัญญาให้โลดแล่นขึ้น วันนี้ก็นั่งคุยกับโยม โยมบอกว่าฟังธรรมะ แล้วก็บันทึก พอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย โยมก็เอามาใคร่ครวญต่อเลยต่อเขาบอกว่า ฟังครั้งที่หนึ่งก็แล้วเอาไปบันทึกเบ็ดเสร็จปุ๊บพอดึงข้อมูลนั้นมาใคร่ครวญเห็นเหตุการณ์หมดเลย เห็นแล้วก็ ตรึกข้อมูลเจาะธรรมะและธรรมะทุกข้อโผล่ขึ้นมาหมดเลยเวลาโยมพูดไปโยมก็น้ำตาไหลปีติเกิด บอกมันเห็น เข้าใจครับว่าพอฟังแล้วเห็นไหม เห็นแล้วประจักษ์แล้วก็เจาะข้อมูลเหล่านั้นจนสามารถสว่างเข้าไปในคำสอนนั้นๆได้จริงๆด้วย อย่างเนี้ย ไม่ใช่ฟังแบบผิวเผินอย่างเราแล้ว แปลว่าเขาเจาะข้อมูลจนได้ดูดเรื่องนั้นเหล่านั้นจนปิดข้อมูลอื่นหมด แล้วจนสมาธิเกิดใช่ไหม ก็คือปฏิบัตินั่นแหละ ก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราไปนั่งปฏิบัติแล้วกำหนดอันเดียวกันนั่นแหละแต่ก็ฟังจนดึงข้อมูลขึ้นมาดึงข้อมูลขึ้นมาดึงข้อมูลขึ้นมาจนสามารถเจาะทะลุทะลวงแล้วก็ราคะลดลงโทสะโมหะแล้วก็ลดลงนี่เป็นแบบนี้ แม้นขั้นตอนของการประพฤติปฏิบัติก็เป็นแบบนี้หมด ท่านผู้ใดที่สามารถฟังและสามารถปิดอารมณ์ข้างนอกได้ดูดเรื่องนั้นออกมาดึงข้อมูลเหล่านั้นมาใคร่ครวญมาวิจัยจนสามารถรู้แจ้งอรรถะรู้แจ้งธรรมะ ยังปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิและปัญญาที่โลดแล่นจนแทงตลอดอริยสัจได้นั่นแหละคือการประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมมันเจาะลงตรงนั้น แต่ถ้าฟังไปปุ๊บมันผิวเผินอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเนี่ยมันไม่ดึงเข้ามา การไม่ดึงเข้ามาเนี่ย แปลว่าไม่ได้ อรรถรสธรรมรสในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า